สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา มาสั่นตอกนะครับ วันนี้ออกหมายนะครับ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นข้างทางนะครับ ข้างทางข้าง มาเทสตอกก้านลานนะครับนี่ คู่ที่สั่นอยู่เป็นตอกก้านลานนะครับ ยังไม่เจอตัวนะครับ เพิ่งมาครับเพิ่งมาเพิ่งมาถึงหมายนะครับ อ่ายังไม่เจอตัวนะครับ